ทับทิมทำอะไรอ่ะ อืมโอเคโอเค ทับทิม ทำอะไรอ่ะ สวยไหม ตอนนี้เราก็ไหว้กันเสร็จแล้วนะนี่บรรยากาศ นี่กงอยากมาก็เลยต้องมา ยังมาได้ก็มา มาไม่ได้ก็ไม่ต้องมา อืมใช่มาไม่ได้ก็ต้องมามาได้อยู่ญาติญาติหายไปเลยหมดแล้วไม่ต้องมีแล้วใช่ไหมลูก มีแค่นี้แหละ เผื่อญาติญาติเข้ามาดู ไม่รู้ว่าเหลืออยู่แค่นี้แหละ ใช่ไหมลูก ไม่ได้ก็ต้องเผาเผาเผา โอ้ร้อนแรง เห็นไหม เดี๋ยวเราก็ไหว้เสร็จแล้วบ๊ายบายถ้าปีหน้ายังได้มาก็พบกันใหม่นะครับ ไปเราไปกินข้าวกัน ตามธรรมเนียม ตอนนี้ก็เก็บของเดี๋ยวเราไปนั่งกินตรงศาลาข้างนอกเนาะ อากงอาม่าอยู่นู่น ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างนอก